อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ กลับมาพบกับหมอหมีในรายการหมอหมีมีคำตอบ รายการที่จะมาตอบปัญหาสุขภาพสุดฮิตทุกๆเช้าวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ วันนี้หมอหมีจะมาพูดถึงไขมันเกาะตับนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญเลยทีเดียวครับ หลายคนเนี่ยชอบมาถามผมนะครับว่าอาจารย์ครับเวลาเป็นไขมันเกาะตับแล้วเนี่ยจะทำยังไงดีนะครับ แล้วมีข้อเสียอย่างไรนะครับ ต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับ คนเราเนี่ยก็ส่วนมากก็จะเริ่มทานอาหารที่เป็นฟาสต์ฟู้ดมากขึ้น เพราะว่าอาจจะทำงานหรือว่าเร่งรีบอะไรต่างๆนะครับ อาหารฟาสต์ฟู้ดเนี่ยก็จะเป็นพวกพิซซ่านะครับแฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายต่างๆนะครับ ต้องบอกว่าอาหารจำพวกนี้เนี่ยโอ้โหไขมันสูงมากๆเลยทีเดียว นอกจากนี้ยิ่งเร่งรีบต่างๆ ก็จะทำให้เราไม่มีเวลาออกกำลังกายด้วยนะครับ ยิ่งทานอาหารที่เป็นไขมันสูง ออกกำลังกายน้อยเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ไขมันเนี่ยในร่างกายของเราสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะไปพอกในตับทำให้เราเกิดเป็นไขมันเกาะตับขึ้นมาได้ครับ แล้วถามว่าถ้าไขมันเกาะตับไปนานๆเนี่ยมีส่งผลเสียยังไงได้บ้างนะครับ ต้องบอกว่าไขมันเกาะตับนานๆก็จะทำให้ตับของเราเนี่ยอักเสบนะครับ แล้วพอเป็นนานๆก็จะอักเสบเรื้อรังเกิดพังผืดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอกาสที่จะทำให้เกิดตับแข็งขึ้นมาในวันหนึ่งเนี่ยก็มีสูงเช่นกันนะครับ ต้องบอกว่าโรคไขมันเกาะตับเนี่ยก็เป็นโรคที่อันตรายอันหนึ่งนะครับ ดังนั้นอย่าละเลยนะครับ ต้องรีบแก้ไขครับ แต่ถามว่าในปัจจุบันมียาอะไรรักษาโรคไขมันเกาะตับหรือเปล่านะครับ ต้องบอกไว้เลยครับว่ายังไม่มียารักษานะครับ แล้วจะทำไงดีล่ะเราจะเป็นตับแข็งหรือเปล่า ถ้าเราเป็นไขมันเกาะตับแล้วนะครับ ต้องบอกว่าไม่เป็นไรครับ มีวิธีแก้ไขนะครับ หมอหมีเลยจะมาแนะนำนะครับ วันนี้ว่าเรามีวิธีอะไรบ้างที่จะช่วยให้ไขมันไม่เกาะตับของเรานะครับ วิธีนั้นก็คือการลดน้ำหนักนะครับ มีงานวิจัยพบว่าการลดน้ำหนักให้ได้ 7-10% ของน้ำหนักในร่างกายของเราเนี่ยช่วยให้ไขมันไม่เกาะตับนะครับ ใครที่มีไขมันเกาะตับมีน้ำหนักเกินนะครับ ให้หันมาลดน้ำหนักกันนะครับ ก็ควบคุมอาหารลดแป้ง ลดน้ำตาล ลดอาหารที่เป็นของมันต่างๆนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายให้มากขึ้นนะครับ ใครที่สนใจที่จะลดน้ำหนักนะครับ หมอหมีเคยพูดมาหลายคลิปแล้วครับเดี๋ยวลองไปฟังกันได้ครับ หมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับ ก็จะมีวิธีการลดน้ำหนักต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำ intermittent fasting นะครับ การนับแคลอรี่นะครับ การออกกำลังกาย หรือรวมถึงประสบการณ์ที่หมอหมีลดน้ำหนักมานะครับ ลองคลิกไปฟังกันดูครับ รับรองเป็นประโยชน์แน่นอนครับ ดังนั้นคนที่เป็นไขมันเกาะตับก็อย่าละเลยนะครับ หันมาออกกำลังกายและควบคุมอาหารที่ไขมันต่ำ ก็จะทำให้ไขมันไม่เกาะตับแล้วนะครับ ใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ แล้วเรามาพบกันทุกๆเช้าวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ กับรายการหมอหมีมีคำตอบครับ บ๊ายบาย